การจัดการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ ตลอดระยะเวลา 8 ทศวรรษ ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ได้จัดการศึกษาตามเจตนารมณ์ของท่านนักบุญหลุยมารีกริยองเดอมงฟอร์ต ผู้สถาปนาภารดาและคณะเซนคาเบรียน ที่ยึดหลักวิถีชีวิตอยู่2ประการคือ จุดหมายของชีวิต คือการรู้จักสัจธรรม และการเข้าถึงสัจธรรม เป็นบ่อกเกิดแห่งชีวิต และ Labor Omnia Vincit ความวิริยะ อุตสาหะ นำมาซึ่งความสำเร็จ
80 ปี ร้อยความรู้คู่ความดี ตามวิถีมงฟอร์ 80 ปีตามวิถีมงฟอร์ตต่างสืบทอดเจตนาสู่รุ่นหลัง อุทิศตนทุ่มเทด้วยพลัง เป็นความหวังความเสียสละของพระราดา เพื่อสอนให้คนเข้าถึงสัจธรรม ให้เลิศล้ำด้านความดีอย่างแท้เที่ยง โดยผ่านการศึกษาที่ร้อยเรียง กระแสเสียงจิตตารมณ์แห่งนักบุญ ด้านความรู้พัฒนาสู่อนาคต ให้ปรากฏทุกแห่งหนตามเรียกขานด้านดนตรีกีฬาเด่นมานานสอดประสานมีความรู้คู่ความดี 80 ปีที่ผ่านมาไม่เคยท้อ จะสานต่อตามวิธีที่สอนให้ สร้างคุณธรรมสร้างความรู้สร้างวินัย เยาวชนไทยคู่มงฟอร์ตตลอดกาล 80 ปีตามวิถีมงฟอร์ตต่างสืบทอดเจตนาสู่รุ่นหลัง อุทิศตนทุ่มเทด้วยพลัง เป็นความหวังความเสียสละของพระราดา เพื่อสอนให้คนเข้าถึงสัจธรรม ให้เลิศล้ำด้านความดีอย่างแท้เที่ยง โดยผ่านการศึกษาที่ร้อยเรียง กระแสเสียงจิตตารมณ์แห่งนักบุญ ด้านความรู้พัฒนาสู่อนาคต ให้ปรากฏทุกแห่งหนตามเรียกขาน ด้านดนตรีกีฬาเด่นมานานสอดประสานมีความรู้คู่ความดี 80 ปีที่ผ่านมาไม่เคยท้อ จะสานต่อตามวิธีที่สอนให้ สร้างคุณธรรมสร้างความรู้สร้างวินัย เยาวชนไทยคู่ Montfort ตลอดกาล
ทรงรักเราทวี คุ้มครองสอดส่องเมตตา โปรดประทานสติปัญญา ให้เรียนวิชา แต่งฉานตลอดทั้งวัน
ชีวิตสดใส จิตใจอุ่นละมุน บรรพชนหนุนบุญใหญ่เทียมฟ้า
โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจะอายุครบ 80 ปีในปีพุทธศักราช 2555 ยังคงยึดมั่นในจิตตารมณ์ของท่านนักบุญ Montfort ที่จัดการศึกษาสนองต่อความต้องการของชุมชน ที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่จัดการศึกษาให้กับเด็ก เยาวชน โดยมอบประโยชน์ต่อประเทศชาติ ด้วยการผลิตบุคลากรออกไปรับใช้สังคมมากกว่า 30,000 คน
โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาของมูลนิธิคณะเซนคาเบรียน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสถานศึกษาคาทอลิก ที่ยึดมั่นในศีลธรรม ความกล้าหาญ อดทน ภาคเพียร และเสียสละ พัฒนาบุคลากรให้พร้อมเสมอที่จะร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม
จัดการศึกษาตามเจตนารมณ์ของนักบุญหลุยส์มารีกริยองเดอ Montfort ซึ่งมุ่งให้มนุษย์เข้าถึงสัจธรรมหรือความรักสากล มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัว ชุมชน องค์กร รัฐ สิ่งแวดล้อม และแหล่งภูมิปัญญาต่างๆ
โดยจัดกระบวนการให้นักเรียนและบุคลากร ได้ค้นพบขุมทรัพย์ในตน ตระหนักในศักดิ์ศรี มีอิสรภาพ และธรรมสิทธิ เพื่อเป็นพลโลกที่จะสร้างสังคมให้มีสันติภาพ เสรีภาพ และความยุติธรรม ให้เป็นบุคคลที่อิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล
สมดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า Labor Omnia Vincit ความวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่เป็นประดุจแนวทางของการดำเนินการจัดการศึกษาเสมอมา
โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยต้องก้าวต่อไป ขอให้ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชน เชื่อมั่นว่า ทิศทางของการศึกษา และการบรรลุตามเจตนารมณ์ของท่านนักบุญหลุยมารีกริยองเดอ Montfort ต้องเดินไปพร้อมกัน เพื่อผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้
และที่สำคัญให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป
จุดหมายของชีวิตคือการรู้จักสัจธรรม และการเข้าถึงธรรมเป็นบ่อเกิดแห่งชีวิต ปณิธานที่ตั้งไว้เพื่อรวมใจให้เกิดก่อ ลาบอเมียวินชี วิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ ลาบอเมียวินชี